สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับชาวราศีพิจิกจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ว้าว แมจิกเชียนเลยดีนะคะไพ่เลขหนึ่งนะเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของการเริ่มต้นการลงมือทำนะคะสิ่งที่เราแบบ คิด หรือ วางแผนเอาไว้เนี่ยฮะถึงเวลาที่เราควรจะต้องดำเนินการนะคะสิ่งที่สำคัญคือตรงนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของการ action นะ อืมคือต้องต้อง take action คือต้องลงมือหรืออาจจะหมายถึงเวลาที่เรามีเรื่องอะไรที่เราอยากจะพูด นะคะอยากจะสื่อสารอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพูดถึงเวลาก็ต้องพูด เวลาลงมือทำก็ต้องทำอะไรประมาณนั้นนะคะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่บอกเรื่องของ ความ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะบางครั้งเนี่ยแสดงว่าการที่มันขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในในตัวเองสักเท่าไหร่รวมไปถึงอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองด้วยนะคะโดยเฉพาะเวลาขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของเรื่องของหน้าที่การงานของเราบางทีเราอาจจะไม่ค่อยมั่นใจอ่าอะไรประมาณนั้นนะคะบางทีมีไอเดียดีมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีหรือมีวิธีการดำเนินงานที่ดีแต่ก็ ไม่มั่นใจพอที่จะพูดอ่าหรือบางทีแบบพูดออกไปแล้วนะคะก็มักจะโดนคนอื่นแบบ เขาเรียกอะไรคนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยอาจจะไม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคนอื่นจะอาจจะคิดเห็นแตกต่างไปจากตัวเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็อารมณ์แบบอ๋อเหรอเออเออเอาเอา นึกออกไหมมันก็เลยกลายเป็นว่า มันเหมือนเป็นปมด้อยอ่ะ เป็นปมด้อยในใจโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนเจอคนที่มันแบบเอ้ยเรียนเก่งหรือมีการศึกษาที่สูงกว่าเราอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เราเนี่ยมีความตั้งใจหรือมีความมั่นใจอะไรบางอย่างเนี่ยที่คิดว่ามันน่าจะดีมันน่าจะดีมันน่าจะดีนะคะเราควรที่จะแบบยืนหยัดในความคิด ของตัวเองนะคะแล้วก็พยายามที่จะแบบ อธิบายหรือว่าพูดให้คนอื่นเขาเข้าใจแนวคิดของเราวิธีการของเราอะไรลักษณะนั้นนะคะเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้ได้เรื่อยๆเนี่ยนะคะมันก็จะเหมือนกับท้ายสุดแล้วว่าสิ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนออะไรไปเนี่ยมันก็มีการประสบความสำเร็จใช่ไหมคุณได้สีเมทัลมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราอยากจะนำเสนอนะนะคะไอเดียความคิดของเรานะคะเราต้องกล้า ต้องกล้าแล้วก็ยืนหยัดในแนวทางของตัวเองวิธีการของตัวเองความคิดของตัวเองให้ได้นะคะมันจะมีโอกาสนะคะ ไพ่หกเหรียญมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเห็นได้ว่าความสำเร็จที่เราได้มานะคะมันจะเราจะได้รับผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราพยายามที่จะผลักดันสิ่งที่เราพยายามที่จะทำนะคะ ไพ่เพจตัวนี้เนี่ยนะคะมันให้ความรู้สึกว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยตัวเราเนี่ยอาจจะกำลังถูกทดสอบด้วยความสามารถศักยภาพเนี่ยก็ได้หกไม้เท้าเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ลักษณะนี้มันจะเหมาะมากสำหรับใครที่แบบอยากที่พัฒนาตัวเองอยากจะก้าวหน้าในอาชีพการงานของตัวเองมีโอกาสที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพวกนี้นะคะมีโอกาสสูงมากบอกเลยนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือว่าเราเองต้องมีความมั่นใจในในตัวเองก่อนการที่เราจะเป็นผู้นำได้การที่เราจะได้รับ การยอมรับจากคนอื่นได้เนี่ยคือเราเองก็ต้อง เขาเลยต้องต้องมั่นใจในตัวเองก่อนด้วยนึกออกไหมคะต้องมีความเป็นผู้นำด้วยนะคะต้องมีคนที่แบบมีความสามารถในการที่จะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้ด้วยความมั่นใจ นะคะอันนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่แบบ จะขึ้นไปเป็นหัวหน้าคนอะไรเงี้ยนะเพราะนั้นลักษณะเนี้ยคือดีมากนะคือว่าดีดีงามนะคะ The Tower เนี่ยแปลว่า unexpected นะคะไม่ไม่ใช่แปลว่าแย่นะจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ตัวนี้มันแปลแปลว่า สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง นะคะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะสิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงแน่นอนว่าบางครั้งบางคราวเราอาจจะอ่อนประสบการณ์บางเรื่องนะคะไพ่ตัวนี้ยังหมายถึงการเรียนรู้ด้วยนะคะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรเอ่ยก็ตามนะคะที่เรายังไม่มีความรู้หรือมีประสบการณ์น้อยซึ่งจริงแล้วเนี่ยใครที่จะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด ก็คือตัวเราถูกไหมเรารู้ดีที่สุดว่าเราอ่อนด้อยตรงไหนจุดบอดจุดบกพร่องของเราอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเราต้องเสริมความมั่นใจตัวเองด้วยการไป เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะตัวเนี้ย เรียนรู้เพิ่มเติมอาจจะขอคำแนะนำจากคนอื่นก็ได้นะคะมันก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นเนี่ยเส้นทางในการก้าวหน้า ในหน้าที่การงานของเราเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นได้จากตัวเราเองนะไพ่ตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่า มันจะได้มันจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตัวเราแล้วนะ <laughs> นะเออบางคนแบบนี้ทุกอย่างพร้อมมีความรู้มีความสามารถมีนู่นโอ้โหเยอะแยะเลยศักยภาพมีอ่ะแต่แบบ present ตัวเองไม่เป็นนะคะ พูดไม่ได้อธิบายไม่เก่งอย่างเงี้ยนะคะบางทีเราก็ต้องไปเสริมตรงนี้ด้วยนะเนี่ยยังหมายถึงการเรียนรู้ skill ในการสื่อสารกับชาวบ้านเขานึกออกปะพูดยังไงถึงจะสามารถขายไอเดียตัวเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะพูดยังไงเราถึงจะสามารถ defense ชาวบ้านได้ทำยังไงถึงจะสามารถทำให้คนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาเห็นด้วยกับเราได้ นึกออกไหมอ่าก็จะเรียกแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการงานเนี่ยถือว่าโดดเด่นอ่าใช้คำนี้กันนะโดดเด่นนะคะแต่ต้องโดดเด่นขึ้นมาจากความสามารถของตัวเองล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกพิจิกเนี่ย ท่านใดก็ตามถ้าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะคุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมดสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือเราต้องมาสำรวจตัวเองก่อน เอาดีๆนะสำรวจตัวเองก่อนบางคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยมีคนไม่เห็นด้วยกับเรามีคนไม่ชอบเรามีคนแบบ เอ่ออิจฉาริษยาเรามีคนบ่อนทำลายเราอย่างเงี้ยใช่ ชีวิตคนเราเป็นแบบนั้นจริงค่ะเพราะว่าเราไม่ได้แบบเดินบนพรมแดงอ่ะคุณก็ต้องเข้าใจนะคะอุปสรรคมันต้องมีอยู่แล้วนะคะเป็นธรรมชาติของชีวิตคนเรานะคะแน่นอนว่ามันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบมีคนอีกเยอะแยะที่เขาไม่อยากเห็นเราได้ดีอ่ะใช่ปะมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสิ่งที่สำคัญคือว่าการแข่งขันเนี่ยการแข่งขันการแย่งชิงอ่ะมันจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนเราทุกคนนะขอย้ำนะคะทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะเกิดในระดับใดก็ตามนะคะ การแข่งขันแย่งชิงเกิดขึ้นมากับทุกคนไม่ใช่แบบไม่ใช่เลือกที่รักมักที่ชังบางคนบอกโอ๊ยคนนั้นโชคดีคนนี้โชคดีไม่หรอกคุณเชื่อเถอะมันต้องมีสักช่วงหนึ่งของชีวิตอะ ที่มันจะต้องแข่งขันกับชาวบ้านเป็นเรื่องปกติธรรมชาติมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นที่หนึ่งเราจะชนะเราจะสำเร็จเราก็ต้องผลักดันตัวเองถีบตัวเองขึ้นมาค่ะนะคะคนอื่นเขาถีบเราลงไงนึกออกไหมคนอื่นเขาจะกดเราลงไงแต่เราก็ต้องแบบพยายามแบบโอ้ นะคะ ต้องพยายามนะคะ มันถึงจะสำเร็จนะ เพราะความสำเร็จของคุณมันมีขึ้นมาแล้วนะ ความสำเร็จมันขึ้นมาแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะ สิ่งที่ไม่ไม่เคยคิดอะ บางคนนี่คือได้แบบไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะ เนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ ได้แบบไม่คิดว่าจะได้ อืม แต่บางคนก็รู้สึกว่าแหม ทำไมฉันได้น้อยกว่าที่ฉันคิดก็มีนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นอยู่ Tower ตรงเนี้ย มันเลยให้ความรู้สึกว่าบางคนก็ ไอ้คำคำว่าไม่คาดหวังอะ คุณเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน <laughs> นึกออกไหม บางคนโอ้คาดหวังไว้สูงเลยอะไรเงี้ย คุณก็จะได้แค่กระจุ้มนึง แต่บางคนคาดหวังไว้ต่ำอะ คุณก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันได้เยอะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ความคาดหวังอะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ คุณต้องเข้าใจก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่ใช่แบบว่า อุ้ยเรื่องต้องได้เยอะ มันไม่ใช่นะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือความ fairness นะ ตัวเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะมีโอกาสสูงมาก คำว่าไม่คาดหวังไง ต้องเข้าใจก่อนนะคะ ถ้าคุณคาดว่าคุณจะได้เยอะ คุณจะได้น้อย ถ้าคุณคิดว่าคุณจะได้น้อย คุณจะได้เยอะ มันจะตรงกันข้ามกัน อ่า เพราะฉะนั้นก็ดูที่ความคาดหวัง เอาที่มันแบบพอดีพอดีเรื่องความเป็นไปได้ดีกว่า ตัวหกเหรียญนะหมายถึงความ fairness นะคะ หมายถึงการ balance ด้วยนะ ถึงจริงๆถามว่ามัน balance จริงไหมในชีวิตมันไม่มีหรอกนะคะ มันคงไม่ถึงขนาดแบบ คือมันต้องมีอะไรอะไรอันนึงมากกว่าน้อยกว่า เพียงแต่ว่ามันใกล้เคียง ใช้คำนี้ก่อนนะ ใกล้เคียง เพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่ได้มันจะใกล้เคียงกับสิ่งที่เราลงมือทำนะคะ อาจจะไม่ได้ อาจจะได้มากกว่านิดๆหน่อยๆ แต่ว่าคือดีไง ดีตรงที่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย ความสำเร็จเนี่ย มันจะเขาเรียกมันจะเป็นบันไดก้าวต่อไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นึกออกไหม เพราะว่าตัวเนี้ยคือสี่ไม้เท้าแปลว่าอะไร แปลว่าการความสำเร็จในระดับเบื้องต้นนะคะ เนี่ยความสำเร็จเวลาที่คุณเบื้องต้นเนี่ย การที่คุณไม่ได้คาดหวังมาก มันจะดี มันทำให้เรารู้สึกโอเค มีกำลังใจ มีแรงผลักดัน แล้วรู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสม สมแก่เหตุอะ สมควรแก่เหตุ เพราะฉะนั้นความสำเร็จมันสมควรแก่เหตุกับสิ่งที่เราลงมือทำ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือตัวนี้นะคะ คาดไม่ถึงมันจะนะ ไอ้ความสำเร็จตัวนี้มันจะนำไปสู่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่มากกว่าเดิม นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะความสำเร็จของชาวราศีพิจิกคือจะเป็นแบบ step by step มันอาจจะไม่ถึงขั้นเปรี้ยงปร้าง แต่ว่ามันจะค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตเรา อ่า ก็จะลักษณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครกำลังมองหางานใหม่ ลุยนะคะ ให้มั่นใจในความสามารถของตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่าด้านใดก็ตามนะ ไม่ว่าจะอาชีพ แม้กระทั่งคนที่อยากจะเปลี่ยนงาน ก็มีโอกาสที่จะได้ด้วยนะคะ ก็อยู่ในลักษณะนั้นนะคะ แต่สิ่งสำคัญอย่างที่บอกไงว่าต้องมีความมั่นใจในตัวเองก่อนนะคะ เวลาไปหางานก็กรุณาหางานอันที่มันแบบ เฮ้ย เรามีความสามารถจริงๆนะ เราสามารถที่ไปแข่งขันกับชาวบ้านได้ อย่าประเภทแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไปแข่งแบบอีนี่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะ โอกาสได้มันน้อย อ่า ใช้คำนี้ดีกว่า โอกาสมันได้มันค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะ ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไร แล้วคิดว่าคนอื่นเขาจะได้ คือ คือมัน มันยากอะ ยกเว้นว่าเขาหาคนไม่ได้จริงๆ จริงๆนะ อีกเรื่องนึงนะ อันนี้อาจจะเป็นความโชคดีก็ได้นะคะ คือเหมือนกับฟิลนั่นคือไม่มีจริงๆอะ หายากมากอะไรเงี้ย แล้วเราไปสมัคร อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องแสดงศักยภาพเราตรงที่ว่าเราเป็นคนที่มีความพร้อมในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ถ้าอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีอาชีพบางอาชีพสายงานบางบางสายงานเนี่ยมันหาคนยากจริงๆ หาคนจบสายตรงมาเงี้ยยากนะคะ แต่ว่าเขาจะดู จากคนที่แบบมีศักยภาพในการเรียนรู้นั่นเองนะคะถ้าคุณมีความสามารถในการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสสูงที่ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่ว่าจะปิดหนทางเสียทีเดียวไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะแต่เอาเป็นว่าก็ถ้าเกิดว่าเรามีความมั่นใจสิ่งที่สำคัญคือความมั่นใจก่อนนะในเรื่องของความสามารถของตัวเองนะคะขายตัวเองได้ก็จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะคะมาดูเรื่องการเงินกันบ้างลักษณะการเงินเนี่ยจะเห็นว่าคือไพ่ passion มันค่อนข้างดีนะไพ่ไม้เท้าคุณขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยไพ่ไม้เท้าค่อนข้างเยอะตัวไพ่เหรียญเนี่ยคือมันมีแค่หกเหรียญกับไพ่ติดเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะเนี้ยในช่วงนี้นะให้ ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายดีกว่านะคะอะไรที่มันแบบไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายก็ขอให้ประหยัดประหยัดได้ก็ประหยัดเก็บได้ก็เก็บพยายามที่ balance สมดุลบัญชีแปลว่าอะไรแปลว่าหาได้เท่าไหร่ก็ใช้แค่นั้นนะอย่าใช้เกินนะคะอย่าใช้เงินในอนาคตให้มันมากเกินไปไม่งั้นน่ะเราจะลำบากเองนะคะไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ในเรื่องของการลำบากในเรื่องของการใช้เงินนะ หรือเป็นไพ่ที่บอกให้เราได้เตือนสติจริงๆอาจจะเป็นคนอื่นเตือนสติก็ได้ไม่ใช่ตัวเรานะแสดงว่าเราไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหมเอออีนี่อาจจะใช้เงินเกินตัวอาจจะอันนี้ยังหมายถึงการหยิบยืมได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีการกู้หนี้ยืมสินหรือบิดหยิบยืมเนี่ยอันนี้อาจจะซวยได้เพราะฉะนั้นอันนี้ระมัดระวัง นะคะใช้เหตุและผลให้มากๆในการใช้จ่ายเงินนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดตัวได้นะคะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องมีสตินะต้องคิด มีการวางแผนให้รอบคอบนะคะในเรื่องการใช้จ่ายนะคะในช่วงนี้คือมันไทยอ่ะ อืมมันไทยแปลว่ามันมันมันแน่นอ่ะเหมือนกับได้มาเท่าไหร่ออกไปเท่านั้นได้มาเท่าไหร่ออกไปเท่านั้นเหลือมันไม่ค่อยเหลือเก็บนั่นแปลว่าวินัยในการใช้เงินเราอาจจะไม่มากพอสิ่งที่สำคัญคืออย่าใช้เงินในอนาคต เข้าใจไหมเงินในอนาคตคืออะไร พวกเครดิตทั้งหลายแหล่นะ credit card เอ่ยอะไรเอ่ยพวกแปะโป้งทั้งหลายแหล่นะคะ นะอ่ะอันนั้นต้องระมัดระวังเราต้องพยายาม balance หรือสมดุลบัญชีเราให้ดีๆนะคะนะถึงจะดีในอนาคตไม่งั้นก็เราจะลำบากนะแต่ถามว่าแต่จริงๆอ่ะเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของการงานมันมา support ไงเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะลำบากมากไหมมันไม่ถึงขนาดลำบากหรอกมันให้ความรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกเองก็ก็รู้ตัวอืมเนี่ยไม่งั้นคงไม่มีอีกสองไม้เท้ามาแต่มันน่าจะรู้ตัวพอสมควรนะในเรื่องเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็พยายามที่จะแบบ ไม่ฟุ้งเฟ้อตัวเองนะคะนะอันนี้ถือว่าดีนะนะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ